สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Trade Breakdown EP ที่ 8 กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคู่ของ XAUUSD หรือว่าทองคำนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออภัยด้วยที่หายไปนานนะครับ พอดีช่วงที่ผ่านมานี้ผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหลังๆนี้ถ้าว่างก็จะพยายามออกมาทำคลิปให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคู่ทองคำหรือว่า XAUUSD ที่ได้ sell มาในกลุ่ม แล้วก็ ลงไป TP พร้อมกันนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วทองคำเนี่ยในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจังหวะให้เทรดค่อนข้างหลายจังหวะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผมขอเอาจังหวะล่าสุดตรงนี้มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง step แรกเหมือนเดิมพี่ๆมาถึงปุ๊บเราต้องหาโครงสร้างของกราฟให้เจอซะก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเริ่มไกลๆนะพี่ๆจะเริ่มตรงนี้เลยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ จะมองว่าเอ้ยเป็นขาขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ไปเช็คดูว่านี่มันใช่ high ที่แท้จริงไหมนะครับ ถ้าจะใช่ก็ต้องลงมากินตรงนี้เนาะ นะครับ ปรากฏว่าลงมากินได้นะครับ ไอ้นี่เลยเป็น high break high ไปได้ ตรงนี้ก็เลยเป็น low นะครับ รู้ low ปุ๊บก็ไปหา high ใหม่ใช่ไหมครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยจะเป็น high ได้นะ มันก็ต้องลงมากินแง่งแรกก่อนนะครับในเรื่องของโครงสร้างนั่นเองนะครับ ใครยังไม่เข้าใจตรงนี้กลับไปดูคลิปแรกของช่องผมก่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกเนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ย้อนลงมาแล้วผมไม่ค่อยอยาก buy แล้วนะครับ เพราะว่า แรงที่มันลงมาเนี่ยมาค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ ใน time frame week นะครับ มันมีการทิ้งไส้นะครับอันนี้มาแถมให้นิดนึงนะครับ ใน time frame week เนี่ย เขามีการทิ้งไส้ลงมาแบบเนี้ยนะครับ ผมเลยมองว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ทองคำนะจะปรับตัวลงไปก่อนนะครับ ก็เลยมองว่าเฮ้ยเปลี่ยนมารอหาจังหวะ sell เนี่ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่มันทำนะครับ มันลงมาพยายามจะเบรกโครงสร้างหรือว่า CHoCH แล้วนะครับ แต่ว่ามัน CHoCH ไม่ได้นะครับ มันเบรกไม่เต็มแท่งแบบนี้ ผมจะยังมองว่ามันไม่ CHoCH นะครับ แต่ย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยก็ได้มีการหาจังหวะ sell กันมาแล้วแหละนะครับ ก็คือจังหวะเนี้ยนะครับมีอยู่ใน Facebook นะครับ ลองไปแกะกันดูได้นะครับ แต่จังหวะชัวร์ๆเนี่ยมันคือตรงนี้นะครับ มันคือจังหวะที่ แท่งเทียนนะครับ มันได้มีการเบรกลงมาแบบเต็มแท่งแบบนี้แล้วนะครับ แบบนี้ผมมองว่าเฮ้ยโครงสร้างมันเสียแล้วนะครับ มีโอกาส เปลี่ยนไปเป็นขาลงแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยเราหา sell ได้นะครับ ย้อนกลับขึ้นมาเราหา sell ได้นะครับ แต่ว่า เราจะไป sell โซนไหนล่ะนะครับ ถามว่า sell โซนนี้ได้ไหมนะครับ นี่เป็น order block นี่นะครับ หลายๆคนนะครับ ผมมองว่าน่าจะ sell กันไปแล้ว ถูกไหมครับ หลายๆคนอาจจะ sell กันไปแล้วก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าโซนเนี้ย มันยังมีโอกาสเป็นแง่งแรกอยู่นะครับ มันยังมีโอกาสเป็นแง่งแรกนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าขึ้นมาเนี่ยเราหา sell ได้ไหมก็หาได้แหละนะครับก็หาได้นะแต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงนะครับเพราะพี่ยังไม่รู้ low ที่แท้จริงถูกไหม นะครับพี่กำลังจะ sell ทั้งที่ยังไม่รู้ low นะมันจะมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะ sell เนี่ย นะครับก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับ ปรากฏว่าราคาเนี่ยมันก็ขึ้นมาถึงจริงๆนะครับมันขึ้นมาถึงจริงๆแต่ว่ามันก็มีการทะลุออกมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมคาดหวังนะคือผมอยากให้มันเบรกขึ้นมากินตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยลงไปนะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเราลองย้อนเข้าไป M15 ดูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถามว่ากินหรือยังก็เกือบกินนะแต่ไม่กินนะครับผมก็เลยมี2แผนในใจนะ ก็คือแผนแรกเนี่ยถ้ามันขึ้นไปกินนะครับลงมามีอาการเสียทรงอะไรเงี้ยเราก็หา sell ไปได้นะครับส่วนอีกแผนหนึ่งก็คือถ้ามันลงมาก่อนมาชนะตรงนี้ได้ย้อนขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะต้องเสี่ยง sell ไปก่อนนะครับ แต่สิ่งที่มันทำมันก็เข้าข้างผมด้วยนะครับ คือมันขึ้นไปข้างบนได้นะครับมันขึ้นไปกินโซนข้างบนได้แล้วก็กลับลงมานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะปลอดภัยนะครับถ้าจะปลอดภัยนะตอนนี้เราเข้ามา M5 แล้วนะพี่สิ่งที่ผมรอเนี่ยก็คืออยากให้เขาเบรกตรงนี้ไปก่อนนั่นเอง นะครับ อยากให้เขาเบรกตรงนี้ไปก่อน ย้อนกลับขึ้นมาเนี่ยเราค่อยหา sell นะครับ เราค่อยหา sell ลงไปซึ่งแผนตรงเนี้ยนะครับ ผมก็ได้มีการนะครับ บอกไปในกลุ่มนักเรียนตอนที่เรากำลังเรียนสดกันอยู่นั่นเองนะครับว่า มันเป็นช่วงจบพอดีนะครับ มันมาตอนก่อนที่ผมจะจบสอนพอดีนะครับก็เลยให้แผนในกลุ่มไปประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็มองว่าถ้าราคามันลงมาได้นะครับย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปหา sell กันนั่นเองนะครับ โอเคแผนประมาณนี้นะครับต่อมาลองมาดูกราฟจริงกันต่อนะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ย นะครับเขาก็ลงมาได้จริงๆนะครับเขาก็ลงมาได้จริงๆเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปเนี่ย เราก็สามารถไปหา sell ได้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดก่อนก็คืออยากให้มันขึ้นมากินตรงนี้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆคือถ้าขึ้นมากินตรงนี้ได้จะดีนะครับ ปรากฏว่าราคาก็ได้มีการขึ้นมากินตรงนี้แล้วนะครับ ปรากฏว่ามันกินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทิ้งตัวกลับลงมาเหมือนอยากลงต่อนะ ผมก็เลยหาจังหวะเปิด sell ไปเลยนะครับแต่ไม้นี้เอา stop loss safe safe หน่อยไว้ข้างบนโซนนั่นเองนะครับก็เลยเป็นจังหวะที่ ได้ sell ไม้แรกตรงนี้ลงมานั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นจังหวะที่ได้ sell ไม้แรกตรงนี้ลงมานะครับ ปรากฏว่าราคาเนี่ยก็ค่อนข้างลีลานะไม่ยอมลงเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายเขาก็ไหลลงมาให้อยู่นะครับตรงนี้ถือว่าดูดีมากนะครับในกลุ่มเองเนี่ยก็ มี พี่เบนซ์นะครับได้ sell มาเหมือนกันแล้วก็ท่านอื่นก็ได้ sell มาด้วยกันนะครับก็ถือว่าโอเคนะ sell ลงมาผมลุ้นตรงไหนเนี่ยผมอยากให้มันถึงข้างล่างนี้เลยนะครับแถวๆด้านล่างนี้ก่อนนะครับคาดหวังไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะเทรดแรกนะครับที่มันเกิดขึ้นโอเคไหมครับ ต่อมาสิ่งที่มันทำนะครับ ผมมองว่ามันมีโอกาสลงไปแล้วนะครับแต่ถ้าราคาเนี่ย นะครับมันสามารถย้อนกลับมาที่โซนนี้ได้ผมจะหา sell เพิ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งแผนนี้นะครับหรือจังหวะที่2ตรงนี้ก็ได้มีการแชร์แผนลงไปในกลุ่ม Discord หรือว่า ในกลุ่มนักเรียนแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ผมมองว่าถ้ามันย้อนกลับขึ้นมา เราหา sell ลงไปได้เลยนะครับโซนนี้ค่อนข้างดูดีนะทุกคนถ้ามันย้อนกลับมานะครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ มันก็มีการ ย้อนกลับมาจริงๆ นะครับ แจ้งเตือนผมดังปุ๊บเนี่ยก็เลยเข้ามาดูเลยนะครับปรากฏว่าพอเข้ามาปุ๊บ จังหวะเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่ผมกำลังสอนอยู่วันนี้นั่นเองนะครับกำลังสอนอยู่เลยนะครับปรากฏว่ากราฟมันเข้าโซนก่อนนะก็เลยหยุดสอนแล้วก็มาเทรดกันก่อนนะครับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าได้ sell ลงไปด้วยกันทั้งพี่ๆในกลุ่มแล้วก็คนที่เรียนสดอยู่ตอนนั้นเลยนะครับ ผม sell มา SL เอาไว้ประมาณ 1998.4 นะครับ 1998.4 ถ้าจำไม่ผิดผม stop loss ไว้ตรงนั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวก็เกือบซวยแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังเล่นไปตามระบบนะครับเพราะว่าถ้ามันแพ้เนี่ยเราก็ มีแผนสำรองไว้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่แพ้นะครับได้ลงไปเลยนะครับสำหรับไม้ที่2ตรงนี้นะครับ ได้ลงมาผม TP ตรงไหนนะครับตรงนี้เนี่ย ผมนะครับเล็ง TP เป็นโซนนี้ของ H1 ก่อนนะครับ ซึ่งตอนราคาลงมาถึงเนี่ยนะครับก็ได้มีการนะครับบอกไปในกลุ่มเรียบร้อยนะครับว่าโอเค นะครับถ้าราคามาถึงตรงนี้อันเนี้ยผมก็บอกไปในกลุ่มนะว่าโอเคนะครับผม ขอปิดก่อนนะครับและขอตัวไปสอนต่อก่อนนะครับถ้า ใครจะลุ้นต่อก็ลุ้นได้นะครับแต่ผมมองว่าโอเคมาถึงตรงเนี้ยมันเป็น TP ที่เราคาดหวังได้แล้วนั่นเองนะครับก็ได้มาประมาณรวมๆประมาณ 12 RR นั่นเองนะครับอันนี้ประมาณ 7 แล้วก็ 5 เนาะ นะครับก็เป็น trade setup ที่ได้ sell ตรงนี้ลงมานะครับ โอเคไหมในกลุ่มก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าผมจะ TP ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ case study ทองเนี่ย นะครับมันค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับแต่พี่ๆลองเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปเสริมความรู้ของตัวเองที่มีอยู่ดูนะครับอาจจะทำให้มองกราฟเนี่ยออกมากขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่สนใจอยากศึกษาเทคนิคที่ผมใช้ตรงนี้นะครับอยากรู้ว่าผมคิดยังไง ตอนมันถึงหน้างานจริงนะครับหรือว่าเวลาแพ้แล้วเราแก้ยังไงนะครับโซนไหน pending ได้ไม่ได้พวกเนี้ยนะครับ อยากรู้ละเอียดละเอียดเนี่ยก็สามารถเข้ามาเรียน กับผมได้นะครับซึ่ง เดือนหน้านะครับผมจะเปิดสอนวันที่ 10 นั่นเองนะครับเปิดสอนวันที่ 10 แบบกลุ่มอันนี้ขออนุญาตรับกลุ่มหน้าเนี่ยขอรับแค่ 8 คนพอนะครับตอนนี้ก็ยังเหลือที่ว่างอีก 5 คนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักแอดมินเข้ามาได้นะครับเพราะว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มนักเรียนของผมเนี่ยนะครับเราจะมีกลุ่ม Discord และก็กลุ่ม Line ไว้พูดคุยกันนะสำหรับกลุ่ม Line นะครับแต่ว่ากลุ่ม Discord เนี่ยนะครับ ผมจะเอาไว้เพื่อแชร์แผนนะครับว่าวันนี้มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะครับแล้วก็อาจจะมีการแชร์ไอเดียกันจากพี่ๆท่านอื่นเนาะแล้วก็จะมีการแชร์ win trade lose trade กันนะครับให้เป็นกรณีศึกษาว่าเอ้ยทำไมถึง buy มาแล้วชนะ sell มาแล้วชนะหรือว่าเอ้ยทำไมถึงแพ้นะครับก็คือช่วยกันพัฒนาไปนั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงห้องส่งการบ้านด้วยนะครับผมก็จะมีการบ้านให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีพวก case study พวก knowledge test อะไรพวกนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับ ทองคำนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับท่านใดที่สนใจอยากศึกษาแบบละเอียดเลยนะครับอยากเทรดได้อยากมีที่ปรึกษาส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจ Golfpy Trade ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับแต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีทุนนะครับไม่เป็นไรนะครับพี่ๆสามารถเข้ากลุ่มฟรี Discord ก่อนได้นะครับกลุ่มฟรี Discord เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ด้านล่างไว้เช่นกันนะครับโอเคนะครับสำหรับ case study ทองคำก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวมีคู่ไหนน่าสนใจนะครับหรือว่ามีอะไรที่ผมอยากออกมาแชร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำออกมาให้อีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Trade Breakdown นี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ